สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 20 ปีของมหาวิทยาลัยนครพนมในปีนี้ ดิฉันในนามของสำนักวิทยาบริการ ขอแสดงความชื่นชมในความสำเร็จของมหาวิทยาลัย โดยการนำทีมของคณะผู้บริหาร ตลอดจนบุคลากรทุกฝ่ายที่มีความร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนามหาวิทยาลัย ส่งผลให้การจัดการศึกษาที่มีนักศึกษาสำเร็จการศึกษาออกไป และมีภาวะการมีงานทำที่สูงที่สุด มีผลการประเมินการประกันคุณภาพการศึกษาอยู่ในระดับมากที่สุด มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสอย่างก้าวกระโดดขึ้นมาสู่ระดับ A มีจำนวนนักศึกษาที่เพิ่มขึ้น มีงบประมาณที่เพิ่มขึ้น มีการพัฒนาพื้นที่ทั้งภายในมหาวิทยาลัยและโดยรอบที่เอื้อต่อการศึกษาค้นคว้าและการเรียนรู้ของนักศึกษา และสุดท้ายนี้ดิฉันขออำนวยพรให้มหาวิทยาลัยมีความเจริญรุ่งเรืองตลอดไปขอบคุณค่ะ